สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Y.O. Chit นะ วันนี้ผมก็จะมาหาปลาเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงนะทุกคนคือแบบผมจะมาค้างนะ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้1ตัวแล้วนะ ตอนนี้ผมจะมาหาปลาอะไรมากินก่อนนะทุกคน คือแบบเดี๋ยวผมขึ้นไปถึงนู่นผมคิดว่ามันจะมืดนะ ผมกลัวมันมืด ผมก็เลยขึ้นไปด้วยแล้วก็หาปลาไปด้วยนะทุกคน เมื่อกี้ผมเพิ่งไปเข้าไปแป๊บเดียวนะทุกคน มันก็ได้แล้ว1ตัว นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะลงไปดามเลยนะ นอกจากเรามาถึงมันน่าจะเริ่มมืดด้วยนะปลากระทิงทุกคนก็รู้นะ เพราะว่ามันชอบแสงนะทุกคน ตอนนี้ผมก็หาอะไรไม่ได้นะ ผมก็เลยหาหอยแทนนะทุกคน นี่หอยที่ผมเก็บได้นะ ก็จะมี ถ้าผมเก็บเมื่อกี้นะ ผมเก็บตั้งแต่แรกนี่ผมน่าจะได้เยอะกว่านี้นะทุกคน ผมเพิ่งมาเก็บเมื่อกี้นะทุกคน แต่ผมคิดว่าผมจะเก็บอีกสักนิดหน่อยนะ เพื่อให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้นะทุกคน โอเคทุกคน คือแบบตรงนี้นะ คือแบบที่ที่ เราจะมานอนนะ เพราะว่ามันมีที่ที่เขามาก่อไฟไว้ตรงนี้ด้วยนะทุกคน คือแบบเราก็จะ พักแถวนี้แหละนะทุกคน ตอนนี้เราก็มี หอยกับปลานะ ปลาตัวเดียว แต่ผมคิดว่าพรุ่งนี้เราจะมาหาปลาเพิ่มนะ เดี๋ยวหอยนี่เราจะทำกินภายในเย็นนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราก็ติดไฟแล้วก็มาทำเมนูเลยดีกว่า จะหุ่นแบบนี้นะทุกคน มี โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็มาดักตะไคร่เสร็จแล้วนะ ผมได้เอาตะไคร่มาอันหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า หรือว่าคืนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูอีกรอบหนึ่งว่าจะได้ปลาหรือไม่ได้นะทุกคน โอเคทุกคน คือแบบตอนนี้เราก็ กำลังจะดำปลานะ คือแบบยังไงพรุ่งนี้เช้าเราจะมาทำเมนูนะ หนาวมากเลยทุกคน เราไม่รู้ว่าเราจะได้ดำนานนานแค่ไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะดำน้ำได้ประมาณเท่าไหร่นะโคตรหนาวเลยนะ เนี่ยคือแบบผมไปดามปลาเมื่อกี้กับตากล้องนะทุกคนก็ได้มาประมาณหนึ่งนะนี่ ก็ได้มาประมาณหนึ่งนะเดี๋ยวเรา พรุ่งนี้เช้ายังไงเราก็มีอีก ตาข่ายของเราอยู่นะทุกคนแต่อันนี้เราคิดว่าเราจะ ค่อยมากินพรุ่งนี้เช้าเหมือนกันเพราะว่า เราหนาวแล้วทุกคนเราอยากนอนพักผ่อนแล้วนะ เราจะกินข้าวแล้วก็นอนแล้วทุกคนแบบเดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้เช้าว่าเราจะมาทำเมนูอะไรให้ทุกคนกินในกลางป่านะทุกคนอ่ะตอนนี้ผมไม่ค่อยไหวแล้วนะตอนนี้ผมก็กินข้าวทำอะไรเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะฝันดีทุกคนรักทุกคนครับผมฝันดีครับ โอเคทุกคน อรุณสวัสดิ์ยันเช้านะเช้านี้เดี๋ยวเราไปดูตะไคร่ของเราดีกว่าตอนนี้ก็โคตรหนาวเลยนะผมก็มาติดไฟอุ่นขึ้นนิดนึงทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปดูตะไคร่ของเราเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ปลากี่ตัวนะเยอะแค่ไหนแล้วก็วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรทุกคนมาดูกันอ่ะโอเคทุกคนคือแบบเรามาดูตะไคร่ยามเช้านี้กันเลยดีกว่า โอ้ นี่นะทุกคนโอ้โหเพิ่ง ตรงแรกนะทุกคนโอ้โหได้แล้ว 3-4 ตัวนะทุกคนโอ้เดี๋ยวเรามันดึงออกให้หมดเลยดีกว่า ผมขี้เกียจลงน้ำมากเลยมันหนาว โอ้ทุกคนมาดู เยอะนะทุกคนได้เยอะอยู่ ดูเห็นไหม โอ้ ได้เยอะอยู่ทุกคน เดี๋ยวเรา มาเก็บตะข่ายของเราดีกว่า โอ้ย นี่มาดูทุกคน โอ้อันนี้ 2-3 ตัว ตรงนี้ทุกคน นี่เห็นไหม โอ้ได้เยอะอยู่นะทุกคน โอ้ย หนาวจริง นี่ ว้าว เห็นไหม ได้เยอะไม่เยอะดูเอง ประมาณนี้ก็โลกว่านะทุกคนดูจาก ลักษณะปลาที่เราได้นะทุกคน นี่เดี๋ยวเราเอาไปแกะกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราเอาไปแกะออกให้หมดแล้วก็มาทำเมนูในยามเช้านี้ดีกว่า 人家出来เลย อันนี้ปลาที่เราได้เมื่อคืนนะเราจะเอามาย่างนะทุกคนปลาที่เราได้เมื่อคืนอันนี้ก็ยังมีนะคือแบบอันนี้เราก็ผมคิดว่าจะเอาไปแจกชาวบ้านด้วยนะเพราะว่ามันได้เยอะนะทุกคน อ่ะปลาอันนี้นะเราจะเอามาย่างกันเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาทอดก็มีนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทอดเยอะหรือน้อยนะผมคิดว่าปลาเราเยอะนะทุกคนเดี๋ยวเราผมก็จะไปแบ่งชาวบ้านด้วยนะ โอเคก็ประมาณนี้แหละทุกคนเรารอให้มันสุกกันเลยดีกว่า อ่ะโอเคทุกคนเราจะทอดประมาณนี้นะแค่นี้ก็พอแล้วนะ เราก็ไว้ตรงนี้อันนี้ เราก็จะไปให้ชาวบ้านนะทุกคน นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราไปให้กันเลยดีกว่าโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาขนมจากพี่พอนะหรือบริษัทพอฟู้ดนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปให้ชาวบ้านแถวนี้กินนะแล้วก็คือแบบถ้าใครอยากติดต่อก็ติดต่อได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิมนะ นั่นแหละคือแบบเดี๋ยวเราเอาปลากับขนมไปฝาก ชาวบ้านแถวนี้ดีกว่ามาเรามาดูด้วยกันผมเจอน้าเขาเดินมานะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ คือแบบน้าเขาก็สร้างที่พักไว้ตรงนี้นะคือแบบที่พักชั่วคราวเขาก็มาหาของป่าอะไรด้วยนะทุกคนนั่นแหละคือแบบเดี๋ยวนี่ครับ ผมได้เยอะครับ <laughs> เดี๋ยวนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยดีกว่ามาเดี๋ยวเรากลับไปทำของเราดีกว่า ไป น้ำมันถั่วลิสงนะทุกคนคือแบบเราจะทอดกับข้าวที่เรา กินไม่หมดเมื่อวานนะทุกคน เราก็ใส่ถั่วลิสงลงไปนะทุกคน นี่ ประมาณนี้พอนะแล้วก็ใส่ กระเทียม เราก็ใส่ขมิ้นลงไปนิดหน่อยนะทุกคน แค่นี้ก็พอแล้วมั้งครับ ใส่ลงไปแบบนี้เลย เราก็ใส่ เกลือลงไปนิดนึงนะ ตอนนี้ข้าวของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราเอาออกมา แล้วก็อันนี้ปิดฝาที่ว่าตอนแรกผมจะทอดนะผมจะทำเป็นแบบ แกงคีเลนะคีเลนะคีเลนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอร่อยแค่ไหนนะ อ่ะโอเคทุกคนเราจะใส่กระเทียมกับตะ หอมแดงลงไปนะทุกคนนี่นะใส่ลงไปในรูนี้เลยทุกคน คือแบบ ผม หาไม้ไผ่อันใหญ่ ก็ได้นะแต่ผมไม่หาเอามาตามนะ อ่ะโอเคทุกคนเราตามพริกของเราเสร็จแล้วนะทุกคน คือแบบเราก็ ตั้งกระทะลงไปนะทุกคน จะขอใส่น้ำมันถั่วลิสงนะทุกคนใช่ไหม ใช่นะทุกคนคือแบบของ พี่พงนะ <laughs> พี่พงเขาคือแบบให้เรามานะทุกคนให้มาคือแบบมากินเพื่อสุขภาพนะทุกคน เดี๋ยวผมขอเทลงไปแล้ว แค่นี้พอนะทุกคน นี่แหละ พริกแกงนะทุกคนเราก็ใส่ลงไป แล้วก็คั่วนะทุกคน นี่นะปลาที่เราได้ มานะทุกคน เราก็ใส่ลงไปแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะทุกคน ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปให้หมด นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ เราก็เอาให้มันเข้ากันนะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำลงไปด้วยนะทุกคน อ่ะโอเคทุกคนก็เราก็มีขนมมาด้วยนะของพี่พอนะพอฟุตนะทุกคนแบบเขาให้เรากินเราเอามากินเยอะมากแล้วก็เอาไปแจกชาวบ้านด้วยนะทุกคนรู้สึกดีนะเวลาผมทำอะไรแบบนี้นะทุกคนพี่เขาก็เป็นคนที่ใจดีมากเลยส่งให้ผมกินเยอะแยะเลยขนมพวกนี้นะทุกคนเพื่อสุขภาพนะเวลาเราออกกำลังกายเรากินแทนข้าวได้นะพี่เขาบอกแบบนี้นะทุกคนแต่ผมก็กินมาแล้วนะมันก็ได้จริงๆทนได้นะทุกคน เราก็กินเยอะก็ไม่ค่อยหิวนะเดี๋ยวเรากินข้าวไม่อร่อยเดี๋ยวเรากินแค่ประมาณ2แท่งนี้ก็พอให้แต่กล้องกินแท่งนึง โคตรอร่อย ทุกคนนั่นแหละนะเดี๋ยวเรากลับไปดูกับข้าวที่เราทำดีกว่า ข้าวของเราเราก็ครอบไว้นี่เลยนะทุกคน อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันเลยนะคือแบบตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้วนะทุกคน คือแบบ มานี้นะทุกคน นี่ เราไม่ได้เอาช้อนมา นี่ปกติก็อยู่ในป่าก็ไม่ได้ใช้ช้อนนะทุกคน ทำเองนะ นี่ เรามากินด้วยกัน นี่นะทุกคน โคตรอร่อย วิธี บางคนอาจจะคิดว่าไม่สุกเนื้อมันสุกนะทุกคน แล้วก็แบบนี้เลยทุกคน คือแบบอร่อยมากเลยทุกคนผมพูดจริงนะเพราะอร่อยเลย ข้าวหมดเกลี้ยงเลยนะเนี่ย นอกจากเราได้กินข้าวแล้วก็เราได้เดินทางออกมา ครึ่งหนึ่งของป่าที่เราเข้ามาแล้วนะคือแบบ แถวนี้นะทุกคนก็มีชาวบ้านก็อยู่นะทุกคนนี่แบบหลังนี้นะทุกคนผมกลับมาเจอบ้านหลังหนึ่งนะ นี่พวก ชาวบ้านก็มีนะทุกคนคือแบบเราก็ จะกลับออกจากป่านี้กันแล้วอ่ะคนนั่นเลยนะถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมที่ช่อง Y.O. Chit ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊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 งที่ช่อง Y.O. Chit นะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบาย